เสาชิงช้าเป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้น เพื่อใช้ประกอบพิธีโล้ชิงช้า ในพระราชพิธีตรียัมปวายของศาสนาพราหมณ์หรือว่าฮินดู ที่เคยพูดถึงในตอนแร้งวัดสระเกศ เปรตวัดสุทัศน์ค่ะ มีคนถามมาค่ะสำหรับในคลิปที่แล้วว่า พระราชพิธีตรียัมปวายมันคืออะไรนะคะ พระราชพิธีตรียัมปวายจะตั้งอยู่ที่หน้าวัดสุทัศน์เทพวราราม และลานหน้าศาลาว่าการกรุงเทพหรือลานคนเมืองนั่นเอง ใกล้กับเทวสถานโบสถ์พราหมณ์ เสาชิงช้าตรงนั้นนะคะ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของเมืองบางกอก วิธีการเล่นในสมัยนั้นหวาดเสียวมาก เริ่มจากที่ผู้ที่จะโล้ชิงช้าจะต้องขึ้นชิงช้าทีละสี่คน โล้สามกระดานรวมทั้งหมดเป็น 12 คน โดยชิงช้าจะมีเชือกที่ถือยึดไว้แน่นทั้งสี่ด้าน สองคนจะหันหน้าเข้าหากัน พนมมืออยู่กลางกระดาน อีกสองคนอยู่หัวท้ายจับเชือกไว้ แล้วถีบโล้ชิงช้าเพื่อฉวยเงินรางวัล 1 ตำลึง โดยคนที่อยู่หัวกระดานจะเป็นคนฉวย ซึ่งเงินรางวัลนั้นจะถูกแขวนไว้กับฉัตรสูงที่ปักไว้ แล้วก็มีคันทวยยื่นออกไป ระยะห่างพอที่จะโล้ชิงช้ามาถึงได้ค่ะ คนดูที่อยู่ข้างล่างก็จะส่งเสียงเชียร์กันอย่างสนุกสนาน การโล้ชิงช้าสำคัญอยู่ที่คนท้าย คือจะต้องเล่นตลก เช่นว่า พอคนหน้ากำลังจะคาบถุงเงิน คนท้ายจะต้องแกล้งทำกระดานโล้เบี่ยงออกไป หรือโล้จนเลยถุงเงินไปบ้าง เพื่อเรียกเสียงฮาจากคนดู แต่นั่นก็ทำให้พราหมณ์ผู้โล้ชิงช้าต้องตกลงมาตายทุกปีอย่างน่าสยดสยอง แต่พวกเขากลับถือว่าได้บุญ จึงมีคนอาสาขึ้นโล้ และก็ตกลงมาตายทุกปี แม้ต่อมาจะทอนเสาให้สั้นลง แต่ก็ยังคงมีพราหมณ์ตกลงมาตายทุกปีอยู่ดี ในที่สุดจึงต้องยกเลิกพิธีนี้ไป ต่อมาก็มีเรื่องเล่าปากต่อปากเรื่องของวิญญาณคนโล้ที่ตกลงมาตาย ทำนองว่าใครที่โล้ชิงช้าแล้วตกลงมา จะถูกฝังไว้ที่ใต้ชิงช้านั้น วิญญาณจึงวนเวียนไม่ไปไหน เรื่องเล่าลือนี้แท้แล้วไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะคะ น่าจะเป็นความเข้าใจผิดที่ติดมาจากพิธีฝังหลักเมืองมากกว่า พิธีโล้ชิงช้าได้ถูกเลิกไปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 7 นี่เอง